นี่คือสะพาน ที่เราเทเป็นเสาตะหม้อขึ้นไปแล้วก็วางไอเดอร์นะครับ นี่คือวางเสร็จแล้วนะครับ แต่เราต้องเทพื้นอีกครับเทพื้น ก็ <coughs> ช่วงนี้ก็จะเป็น เสาสะพานหมด ครับหลุมบ่อที่เป็นน้ำเนี่ยนะครับ ก็จะต่อกัน นะครับ นะครับเป็นรอยต่อกันแต่มันยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะครับแต่ไอ้ที่เสร็จแล้วเขาก็วางไอเดอร์แล้ว รถไฟรางคู่นะครับ เทเสาขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็ค่อยวางไอเดอร์ เรามาเช็คเข็มนะครับ เนี่ยแถวนี้ก็จะเป็นเสา สะพานหมดนะครับเป็น รถไฟวิ่งบนนะครับ ข้างล่างเป็นหมู่บ้านนะครับเป็นหมู่บ้าน ไปก่อนนะครับ